อืม ลาบเด้อจ้ะเด้อลาบยโส ข้าวคั่วตำใหม่ๆจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่วข้าวคั่วจ้ะตำใหม่ๆอันนี้คือเพียเด้อจ้ะเพียเด้ออุ่นแล้วเรียบร้อย อันเนื้อนี่สิเอาไว้ทะจุบ่
ไอ้จะจุตัวนั้น
ไว้ทะจุ จุเนื้อเด้อจ้ะจุเนื้อ
แจ่วขม แจ่วขม
มีตับหวาน เดี๋ยวเด้อจ้ะ มีตับหวานมีสามสิบกีบน่าจะเนาะ ใบผักอีเลิศเด้อจ้ะเด้อมากินกับลาบเด้อจ้ะเด้อ
ผักหอม
อืม เพียจ้ะเพียเพียไอ้ดีเนาะว่าพิษดีนี่ก็คือมาจากดีงัวสดๆเด้อจ้ะเด้ออันนี้
เออ พกดีพกดีมาปรุง
พกดีงัวเลยจ้ะ ลาบยโส สูตรดั้งเดิมต้องมีใบมะนาวเด้อพี่น้องเด้อต้องใส่ใบมะนาวนํเด้อจ้ะถึงจะหอมอืม
ใบบักนาวหัวหอม หอมแดง
หอมแดงต้นหอมผักชีเด้อจ้ะเนาะ ต้นหอมผักชีใบมะนาวเฮาหั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะใบมะกรูดเฮาก็ใส่เนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าจะให้หอมนี่ต้องนี่เด้อค่ะใบมะนาวก็ต้องเป็นมะนาวหน่อยมะนาวแป้นเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ไปแต่ใบบักนาว
แซ่บ
แซ่บ
อืม
มันจะหอม
อันนี้ก็คือเนื้อที่เฮาแช่เพียไว้แล้วอันว่า
เห็น
เตรียมพร้อมเนาะจ้ะเนาะผักกินกับเฮาก็มีผักอีเลิศเนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วกับคั่วหอมขนาดพี่น้อง ตำพ่อคุกคิกพ่อเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องตำแหลกใส่ จังสิได้เคี่ยวเนาะจ้ะเนาะ ใส่ต้นหอมจ้ะต้นหอมเฮาก็เก็บมาจากในสวนจ้ะพี่น้อง เก็บมาใหม่ๆนะจ้ะเนาะต้นหอมผักชีเฮา ในสวนเนาะจ้ะ
ลงมือเลยบาดนี่
ลาบบาดนี้จ้ะลาบลาบยโส สิมีโชคมีลาบต้องกินลาบเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อจ้ะ
ปรุงเลือดเล็กน้อย
มีเพียแล้วแล้วก็ต้องมีเลือดเด้อพี่น้องบาดนี้ใส่เลือดบาดนี้จ้า
แบบเลือดสุกเล็กบ้านเฮา
อืม <laughs>
สุกเล็กสุกเล็ก
ของคนเหนือเพิ่นก็เอิ้นลู่เนาะ
อืม
ลู่เนื้อ
บ้านเฮาเอื้นลาบเอาหมองเอื้น
นี่นั่งนี่นั่งไปเอาไอ้ครกอันที่แม่น้องตำพริกมาเร็ว มาให้อีพ่อ
ถ้าล้างหมองก็จะเอื้นก้อยทั้งเฮาเอื้นลาบ
อืม
ลาบยโส
ทางยโสเอิ้นลาบเด้อนี่จ้าต้นตำรับลาบยโสแท้ๆเด้อนี่จ้านี่
เป็นน่าจะเป็นก้อยทางอื่นก็เอื้นก้อย
อืม
เราเป็นลาบลาบซิบลาบลูกลาบซิบ
อืม
อู้หูสุก
<laughs> พริกกะตำใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแหน่อืม
ตำใหม่ๆหอมๆทั้งแซ่บ หอมใหม่ๆแซ่บ
พริกเฮาก็ตำใหม่ๆหอมหุยๆใส่บีเด้อ
ฮัลโหล
อันนี้พกบีปรุงเรียบร้อย
พี่น้อง พกบีแท้
เออพากันยุพี่ล่ะ
ซื้อมาเป็นพกเลย
ๆอืม
มากินลาบกินลาบบอกตอนนึงออกมานะ
ซื้อไว้เป็นพก
โอ้ยบ่ต้องเอามาลูกบ่ต้องเอามาตำแล้วแล้ว
เมื่อคืนมันมาหาอยู่ เมื่อคืนมันก็ออกมาไปแล้ว
โอ้เอาที่โรงงานคนละ
อืม
ขาด
เออ
อืม
เนื้อผ้าเสียบ ผมซื้อรถ
ป้าจับกระมังไว้ให้อาคน อัน
คนนี้สิ
ลาบรอบที่แล้วกับเพื่อนนี่ละเด้อค่ะ
ก่อนมันมาเข้าในบ้านแล้วค่ะ
เป็นผู้เฮ็ด
เบิ่งเหตุการณ์ก่อนเบิ่งเขาออกมาก่อน
อ่าโอ้มัน
อืม เออ
นี่วิธีคนคนยังซี่
บอก
อืม
เรื่องของข้าสอน
เออ
อืม
นี่
รอบอกเออจะเป็นคนดัง
คนมันจะเข้ากันกับเนื้อ
อืม
รอ
จังสิแซ่บ
ทั้งแซ่บ
ถูกคนโกคนใดเมื่อร้อยกว่าบ้านคนนั้นหา
กินหอม ของครัว
อืม
ตัวใด
โอ้ยหอมเป็นตาแซ่บแท้ หอมหอมพี่น้องหอมหุยหุยจ้ะหอมหุยหุย
หอมใบบักนาว
อืม
เหี่ยวอ่อน
น้ำลายไหล
เออออกมาหากันไปแล้วคนก็ได้คืนค่ะกันไป
อ่าคักละบาดแซ่บแซ่บแซ่บบาดนี่
น้ำลายไหลโอ้ ย
เตรียมออกจานเลย
เดี๋ยวมาถามเบิ่งเด้อพี่น้องสิพามากินบัดนี้จ้ะ
นั่นเบิ้งกระเป๋านั้นทิมยุกกระเป๋าดำ เอออยู่หันละ
ยังปันสู่ขนมกินแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม สิได้มีโชคมีลาภ ก็เป็นขัวเด้อจ้ะเพราะว่า
เด้อบ่ทันคำว่ารับรับทุก เป็นรับสุก
หนูบ่กินลาบดิบเนาะจ้ะเนาะ พี่สาวเพิ่นก็คั่วให้เนาะจ้ะเนาะ
ตาเอาลงอยู่แล้ว
อยากกินอยู่เด้อจ้ะหอมหอมแต่ว่าหากกินบ่ได้ค่ะพี่น้องกินสุกได้อยู่เด้อจ้ะเด้อ
โอ้เอาลงแล้วสิ ให้เราป้ามากินดู กิน ตื่นแล้วปะ
โอ้โห โทรศัพท์เหรอ
เฮาบ่ต้องเอาแบบสุกคักเนาะจ้ะเนาะ เอาแบบฉ่ำๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะจะได้บ่เหนียวเนาะจ้ะ มาเด้อจะมากินนำกันบัดนี้
อ่ะ
ที่ครัวเขาครัวมือหอมหอม
แม่น ข้าวคั่วก็คั่วไหม้พริกก็คั่วไหม้จ้ะหอมหอมพี่น้อง
สุกแล้วครบสุกแล้ว มาถ้ามันแห้งเลยนั่นบทันสุกนี่ยอดลง
แซ่บจ้ะแซ่บ